ต้องส่องบ้างแล้วอย่างน้อย นั่นขึ้นแล้วนะน้อย โดนนั่นน่ะ
ไปดิโดนดิโดนดิ เอาโหหลุด อะไรวะ หลุดอีกแล้ว โอ้ย
รู้เลยไง
รู้เลยปึ๊ดไปเลย ก็บอกอยู่ว่ายางมันในนี่
เออยิงไปรู้สึกว่าเหมือนน้ำหนักปืนมันไอ้นี่เลย
โอ้วิ่งเลยลูกวิ่งเลย
เพราะว่า ขนาดพวกไอเนี่ยมันยิงไปอ่ะขนาดมันผ่านกล้องเรามันยังยิงกันวุบวุบ นี่เสียงมันเบา
อืมโดนแต่หลุดครับ
เสียดาย